สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม MIB D T Gamer วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องกิจกรรมนะครับ ทางกลุ่มแม่ทางแก๊งนะครับ แก๊งของผมนะครับ แก๊งนี้ครับ ให้ผมมาจัดกิจกรรมนะครับ รับคนเข้าแก๊งนะครับ1คนนะครับ ต้องทำสกิน 4D หรือ 3D เป็นนะครับ ทำแบนเนอร์เป็น ทำอินโทรเป็น แล้วก็ทำโปรไฟล์ยูทูบเป็นนะครับ ครับ กดแล้วก็ถ้าเข้ามาแล้วก็ห้ามพูดหยาบคายนะครับ แล้วกิจกรรมนี้นะครับ ให้พิมพ์แฮชแท็กนะครับ หรือนะครับแฮชแท็กคือตัวนี้ครับแฮชแท็กอยากเข้านะครับ แบบนี้ครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าเกิน2คนขึ้นไปนะครับ ว่าอยากเข้า เดี๋ยวผมจะเอารายชื่อนะครับ ไปสุ่มนะครับ แล้วถ้าเดี๋ยวผมจะมาประกาศนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาก้อยกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ